มาชมด้านหลังกันนะครับ ของพิมพ์พระรอดหน้าใหญ่องค์ครูของอาจารย์เอกมนเทียนกราบขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังเป็นลักษณะของทรงที่เป็นเอกลักษณ์นะพี่น้องครับ พี่น้องดูด้านหลังของพิมพ์เตารีด ทรงเตารีดของ ปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กรรมการจะมีเอกลักษณ์เป็นทรงเตารีดแต่ว่าถ้าเป็นทรง ของพระรอดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะคล้ายคล้ายนิ้วหัวแม่มือนะครับ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า slope นะครับเป็นกลมข้างบนกลมนะฮะหรือหัวกระสุนแค่นั้นแต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์เราต้องจดจำทรงให้ได้ทรงเนี้ยสำคัญถ้าผิดจากพิมพ์ทรงลักษณะทรงแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่าบล็อกแม่พิมพ์มันจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่เป็นแบบว่าคือยังไงก็ไม่หนีจากนี้นะครับไม่หนีจากนี้นี่ครับพุทธศิลป์ต้องจดจำให้ได้นะครับข้างบนจะโค้งข้างล่างของข้างก็จะค่อนข้างที่จะตรงมาอ่าข้างๆสองข้างขอบมนเห็นไหมครับขอบมนเล็กน้อยนะฮะ แล้วเรามาดูเนื้อเนื้อพระเนี่ยจะมีความเห็นไหมครับไม่แห้งกรอบนะครับ เหมือนฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งนั่นเป็นเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับมีส่วนผสมของตัวประสานนะครับซึ่งเป็นมันจะซึมออกมาแล้วก็ทำปฏิกิริยากับอากาศก็จะมีลักษณะคราบต่างๆสีสันอ่อนแก่นะครับคราบน้ำว่านคราบน้ำปูนนะครับคราบผิวหิ้ง และก็ดินกากยายักษ์ผสมกับ มวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นว่านต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเป็นครับมันไม่ได้รวมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีลักษณะเป็นเป็นริ้วเป็นชั้นนะครับเห็นไหมครับเป็นริ้วเป็นชั้นนะครับนี่คือธรรมชาติที่เราต้องดูให้ติดตาเพราะว่าคำว่าธรรมชาติคำเดียวมันสั้น แต่ว่าคนที่จะเข้าใจนั้นต้องดูอย่างน้อยนะครับจุดเดิมเนี่ยเราต้องดูเป็นร้อยครั้งเลย ดูแล้วดูอีกส่องแล้วส่องอีกดูแล้วดูอีกส่องผ่านกล้องส่องดูธรรมชาติดูผ่าน แสงธรรมชาติผ่านมือของเราผ่านอะไรต่างๆคือต้องดูดูคือจับมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วมันติดตาติดใจแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องส่องเลยครับ ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆเนี่ยแค่จับมาปุ๊บเห็นสีเห็นคราบเห็นลักษณะของผิวเห็นอะไรเนี่ย คือมันจบเลยแต่เราจะไปอย่างนั้นได้เราต้องดูเป็นร้อยร้อยพันพันครั้งเลยนะครับดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกให้จิตของเราให้ใจของเราให้ความรู้สึกของเราประทับไปกับคำว่าธรรมชาติครับผม